สวัสดีกับกระลิง ชาแนลนะครับหายกันไปนานเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของแมงกว่างกันอีกแล้วนะครับเพราะว่าอะไรฮะก็จะถึงสิ้นปีแล้วจะถึงฤดูหนาวแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยขอไปพูดถึงเกี่ยวกับพวกรถยนต์ก่อนนะครับคลิปเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยที่มีอยู่3คลิปนะที่ผมลงไปเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ในการรีวิวรถนะฮะก็ได้ลบออกไปจากช่องกระลิง ชาแนลแล้วนะครับเพราะว่ากลัวมันจะโดนเนื้อหาซ้ำนั่นเองนะครับเพราะว่าผมมีอีกช่องนึงเนี่ยเป็นช่องหลักช่องใหญ่อยู่ก็คือในการรีวิวรถยนต์นั่นเองนะครับเอาตรงนั้นเนี่ยลองมาลงในนี้ดูซิว่ายอดวิวจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็กลัวโดนเนื้อหาซ้ำนะฮะก็เลยลบไปแล้ว3คลิปนะครับส่วนใครนะฮะที่อยากจะติดตามในเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์อะไรก็แล้วแต่การรีวิวนะฮะข่าวสารรถยนต์เนี่ยไปติดตามได้ในช่อง Motodai GP นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครเข้าไปดูแล้วเนี่ยก็กรุณานะฮะช่วยรบกวนนิดนึงนะครับช่วยกดติดตามแล้วก็ช่วยกดกระดิ่งฮะแจ้งเตือนด้วยนะครับไม่นั้นเนี่ยมันจะไม่แจ้งเตือนไม่อะไรเลยสักอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดมีคลิปใหม่ๆมานั่นเองนะฮะก็ฝากไว้ด้วยอีกแล้วกันครับสำหรับอีกหนึ่งช่องทางเกี่ยวกับรถยนต์นั่นเอง มาวันนี้มาพูดถึงในเรื่องของแมลงกว่างกันบ้างครับซึ่งแน่นอนละ สิ้นปีนี้ก็จะใกล้เข้ามาแล้วนะครับณตอนนี้เนี่ยก็เริ่มจะเป็นแบบว่าฝนตกหนักเข้าสู่ช่วงพายุบ้างปลายฝนบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะเป็นสัญญาณบ่งบอกแบบนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนแหละ จะใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วเนี่ยในเรื่องของแมลงกว่างนั้นก็จะมีมาแล้วนะฮะ มันมีความเป็นไปได้ครับถ้าเกิดผมเนี่ยได้กลับไปที่ทางภาคเหนือนะฮะถ้าเกิดผมได้กลับไปในช่วงหน้าหนาวเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูเลยถ่ายให้ดูเลยนะว่าการไปหาแมลงกว่างนั้นเนี่ยไปหาอย่างไรกันบ้างนะครับ เรียกได้ว่านะฮะถ้าเกิดมันยังสมบูรณ์เหมือนเมื่อก่อนนะ เพียบเลยฮะ ลงมาเพียบเลยทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับตอนที่ผมเคยไปจับมานะฮะก็ถ้าเกิดได้กลับไปที่ทางภาคเหนือนะครับไปบ้านทางภาคเหนือนะในช่วงหน้าหนาวเนี่ยเดี๋ยวจะทำคลิปวิดีโอให้ดูนะว่าไปหาอย่างไรกันบ้างกับแมลงกว่างโอ้โหต้องบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยที่ผมเคยไปนะ ได้มาเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเมียได้มาหมดเลยนะครับสำหรับแมลงกว่างได้มาจนแบบว่ากระป๋องใส่นี่ล้นมาเลยนะฮะแต่ก็เอามาดูสักพักนึงครับแล้วก็ปล่อยไปแถวบ้านนั่นเองนะครับ ซึ่งไอสัตว์พวกนี้มันอยู่กับเราได้ไม่นานนะอย่างที่ทุกคนทราบกันดีอยู่นะครับมันอยู่กันได้แป๊บนึงแล้วมันก็ตายอะไรประมาณนี้นะส่วนถ้าเกิดว่ามันตายอย่างเงี้ยเราก็เอามาแบบว่าสตาร์ฟเล่นก็ได้นะเอาไปเก็บไว้เป็นคอลเลกชันสะสมอะไรประมาณนี้นะฮะก็จัดท่าทางของมันหน่อยนึงเอาโฟมมาแผ่นโฟมเนี่ยแล้วก็หาเข็มหมุดเนี่ย มาปักปักปักจิ้มไว้นะให้มันกางแขนกางปีกกางขาท่าทางแบบไหนแล้วก็จัดเอาไว้แบบนั้นแล้วก็ไปตากแดดนั่นเองนะครับนั่นก็คือวิธีที่ผมเคยทำมาสมัยก่อนนะฮะ สมัยนู้นนานมาแล้วนะครับก็ทำแบบนี้นะเกี่ยวกับเรื่องการสตาร์ฟแมลงกว่างแล้วเก็บไว้ดู ซึ่งไอ้พวกนี้มันจะมีกลิ่นนะถ้าเกิดมันแบบว่าเสียใหม่ๆเนี่ย เราไปตากแดดเนี่ยสักประมาณสัก 4-5 วันอย่างเงี้ยมันก็จะมีกลิ่นแล้วอะไรประมาณนี้ครับก็ต้องตากแดดไปเรื่อยๆนะจนแบบมันแห้งอะไรประมาณนี้ ระหว่างที่ตากแดดเนี่ยอยากให้มันอยู่ท่าทางไหนเนี่ยก็อย่างที่บอกไปฮะก็เอาเข็มหมุดมาปักๆกับโฟมไว้อะไรประมาณนี้นะครับก็จัดท่าทางประมาณนี้นั่นเองนะสำหรับแมลงกว่างนั่นเองนะครับ ก็คิดว่าอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดได้กลับไปในช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็จะทำให้ดูนะว่าไปหายังไงจับยังไงอะไรประมาณนี้เนี่ยครับ ก็อยากจะทำอยู่เหมือนกันแล้วผมต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าแมลงกว่างนั้นเนี่ยรู้สึกว่าน่าเลี้ยงนะ มันไม่ยุ่งยากดีอ่ะแล้วเอามาเลี้ยงในกรุงเทพก็ได้ด้วยจัดเป็นแบบคล้ายๆเป็นตู้ไม้น้ำสักหน่อยนะหาเป็นแบบ ตู้ปลาที่มันเป็นแบบพลาสติกอ่ะ ใส่พวกก้อนกรวดหรือว่าเอาพวกแบบพวกต้นไม้นะไม่ใช่เด็กเป็นแบบกิ่งไม้แห้งๆมีเขียวๆหน่อยนึงอยู่ในตู้แล้วเอาแมงกว่างใส่ลงไปอะไรประมาณนี้มันก็ดูสวยดีเป็นอีกแบบนึงนะฮะ ส่วนอาหารการกินของมันเนี่ยก็แน่นอนครับ สมัยนั้นผมก็ให้มันกินพวกกล้วยน้ำว้านั่นเองนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาผมเห็นเขาขายเนี่ยเขาใส่พวกปีโป้ไปด้วยเพราะว่าพวกนี้มันชอบกินพวกน้ำหวานนั่นเองนะฮะ น้ำหวานอะไรประมาณนี้ของหวานๆพวกชานอ้อย กล้วย แต่จตุจักรเนี่ยผมเคยเห็นเนี่ยเขาเอามาขายที่ใส่เป็นกล่องใสๆอ่ะ เขาให้กินพวกปีโป้ นะฮะ ก็นั่นแหละครับผมก็จะลองดูนะถ้าเกิดได้ไปนะได้ไปที่บ้านทางภาคเหนือในช่วงหน้าหนาวนะครับถ้าเกิดไม่ได้ไปก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูแค่นั้นเอง แล้วถ้าเกิดว่าไปแล้วเนี่ย พาไปดูแล้วเนี่ยมันจะมีเยอะเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่าอันนี้ก็ว่ากันอีกทีนึงนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้อะไรมันก็เปลี่ยนไปเนื้อสภาพแวดล้อมเนี่ยมันทรุดโทรมมากยิ่งขึ้นนะครับต้นไม้ก็ไม่ค่อยมีคนก็แบบว่า นะใช้พวกยาวัชพืชฆ่าวัชพืชอะไรต่างๆเนี้ยไอ้แมลงพวกนี้มันก็หายไปเยอะเหมือนกันนะฮะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนตอนสมัยผมนี่ยังเป็นแบบ วัยรุ่นวัยรุ่นอยู่ ยังไม่มีอายุมากเท่านี้ฮะยังเป็นเด็กอะไรประมาณนี้โอ้โหเพียบเลยสำหรับแมลงกว่างนะครับ นั่นแหละฮะ ก็ถือว่าเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งนะที่น่าเพาะเหมือนกันนะครับแต่ว่าโอ้โหมันใช้เวลาในการเพาะยาวนานซะเหลือเกินนะกว่าจะออกเป็นนู่นเป็นตัวหนอนเป็นตัวอะไรโอ้โหนานมากๆเลยนะฮะ นั่นแหละก็เดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันครับสำหรับคลิปแมลงกว่างถ้าเกิดได้กลับไปบ้านทางภาคเหนือนะฮะ แล้วถ้าเกิดกลับไปแล้วถ้าเกิดมันมีอยู่เนี่ยก็เดี๋ยวจะทำให้ดูนะว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างกับการจับแมลงพวกนี้มีเยอะมากน้อยแค่ไหนอะไรประมาณไหนนะฮะโอเควันนี้มาพูดคุยกันประมาณนี้แล้วกันนะฮะสั้นๆเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ